สวัสดีครับ และนี่คือเกมเนรมิตครับ เกมการต่อสู้ของคนมีฝัน การแข่งขันที่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองครับ โดยที่เรายังคงคอนเซปต์อยู่นะครับ คิดสร้างสู้ให้ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายใน 24 ชั่วโมงครับ และผู้ชนะเลิศนะครับ ปลายปีจะได้รับบ้านจาก SCG Heim นวัตกรรมเพื่อที่สุดของการอยู่อาศัย มอบบ้านพร้อมที่ดินมูลค่าสูงถึง 12 ล้านบาทครับ SCG Heim นวัตกรรมเทคโนโลยีการสร้างบ้านที่อยากให้คุณรู้จัก
พวกคุณ 4 คู่ 1 คู่จะเป็นผู้ชนะ และได้ทุกอย่างไป อีก 3 คู่จะทยอยตกรอบไปทีละคู่ ทุกอย่างที่นี่ SCG และเกมเนรมิต เริ่มต้นไว้ให้แล้ว ที่เหลือมันอยู่ในมือคุณ
ของผนังเนี่ยอันนี้กับ
อ๋อไม่ใช่อีกอันนึงอะอยู่
ฝ้า
ฝ้าไม่พี่เขาจะได้ไอ้นี่เลย
Oh, they just cut it. อันนี้ทำก่อนเลย
การเริ่มงานของทั้งสองทีม คือการเรียกหัวหน้าช่าง มาดูแบบที่ทีมของตนเองได้ออกแบบไว้ พร้อมทั้งทีมงานช่างจาก SCG ก็เริ่มต้นทำหลังคา ฝ้า และผนังกันความร้อน โดยนวัตกรรมใหม่ ซึ่งกันความร้อนได้สูงที่สุด
Give me one side.
ทีมสีขาวเริ่มงานของตนเอง โดยการนำวัสดุมาทำสิ่งตกแต่งผนังของห้องเรียน
ฝั่งนู้นนะเขาประดิษฐ์ฮะ แต่ว่าฝั่งเราอ่ะ เราต้องเชื่อมั่นว่าฐานที่เราเตรียมอ่ะ
ดีที่สุดแล้ว
ต้องแล้ว
และเมื่อเสียงไซเรนดังขึ้น นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเล่นเกม เพื่อเก็บคะแนนสะสม เกมละ 10 คะแนน
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
เกมแรกการโยนลูกทรงกลม ลงในกระทะมีรูให้ใช้เวลาน้อยที่สุด
ทีมที่ชนะเกมที่1ทีมขาวครับ ส่วนทีมแดงเรามีอุปสรรคเป็นของแถมให้คือไฟดับครับ
ทีมแพ้ต้องหยุดทำงานเป็นเวลา1ชั่วโมงด้วยอุปสรรคที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นั่นหมายถึงการทำงานที่ต้องล่าช้าออกไปและอาจทำไม่เสร็จทันเวลา
เริ่ม
และในเกมที่2การประกอบชุดโฮมเธียเตอร์โดยใช้เวลาน้อยที่สุด
โอเค เริ่มครับ
คุณแม่ปล่อยมาแล้วครับ
คุณพ่อบางแสนครับ
ทีมที่มีความรวดเร็ว สามัคคี รวมใจเป็นหนึ่ง ทีมสีแดงครับ
เกมนี้ทีมแดงสามารถกลับมาตีเสมอได้ด้วยคะแนน 10-10 นั่นหมายถึงจะต้องมีเกมที่ตัดคู่แข่งขันออก1คู่
ถูกต้องครับ คุณศรุตคุณดาเรศครับ คุณจะตอบข้ออะไรครับ
ข้อ3ครับ
ผิดครับ ที่นี่ ไม่ใช่พื้นที่ของ คนแพ้ครับ เชิญครับ
จากผลของเกม Sudden Death หาผู้ตกรอบ1ทีม ทีมของคุณดาเรศและคุณศรุตไม่สามารถเดินหน้าเพื่อสานฝันตัวเองได้อีกต่อไปแล้ว
สำหรับการแข่งขันตอนนี้นะครับเข้มข้นจริงๆนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมว่าไปชมด้วยกันเลยดีกว่าครับ
ในเวลาตี 3ทีมขาวเหลือผู้แข่งขันที่ต้องทำงานทั้งหมดเพียง2คน คุณไบรอันและคุณซินดี้ก็เริ่มเดินหน้าลุยชิ้นงานตกแต่งห้องของตนให้ดีและเร็วที่สุด ส่วนทีมช่างจาก SCG ทั้งสองทีมก็สามารถทำงานแข่งกับเวลาจนสามารถทำโรงเรียนเป็นรูปเป็นร่างขึ้นเกิน 80% แล้วครับ ก้าวเข้าสู่วันใหม่งานของทั้งสองทีมเริ่มเข้าสู่การตกแต่งภายในอย่างเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนั่นคือการทำงานที่ยาวนานกว่า 20 ชั่วโมงของทั้งสองทีม